การที่นายกรัฐมนตรีอังกฤษ นะครับที่ลิทรัสเนี่ย ที่เขามาดำรงตำแหน่งได้เพียง สี่สิบห้า วันและประกาศลาออกลิทรัสทำอะไรผิดก่อนนะลิทรัสเนี่ยเขามีการลดภาษีให้กับคนรวย ในสภาวะเศรษฐกิจ ในประเทศกำลังตกต่ำอัตราเงินเฟ้อของอังกฤษสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปี ราคาน้ำมัน ราคาแก๊สและราคาไฟฟ้ากำลังพุ่งสูงขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่ น่าสนใจฮะคงจะเป็นประเด็นหลักๆเรื่องการลาออกของนายกรัฐมนตรีของอังกฤษลาออกติดๆกันเลยนะฮะก่อนหน้านั้นก็บอริสจอนสันลาออกคราวนี้ก็นายกรัฐมนตรีคนใหม่ลิสก็ลาออกอีก นะฮะก็ประเด็นที่น่าสนใจคือมีการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์นั้นลาออกบ้าง เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ให้ อี ยู ก็มีการเตือนแบรุสโกนีนะครับหลังถูกแฉ คลิปเสียงดักฟังคุยโวลั่นปูตินนะฮะส่งวอดก้ามาให้เป็นหลังอวยพรวันเกิด แบบแนบแน่น นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าคณะกรรมาธิการยุโรปแถลงเตือนอดีตนายกรัฐมนตรีอิตาลีนะครับว่าไม่ควร ลืมว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินบุกยูเครน อย่างผิดกฎหมายหลังหนึ่งวันก่อนเขาโดนสื่ออิตาลีแฉเทปลับดักฟังนะครับอดีตผู้นำอิตาลีคุยโวเพื่อนร่วมสภาว่าปูติน ส่งของขวัญเป็นเหล้าวอดก้าชั้นดีมาให้ ยี่สิบ ขวด พร้อมกับจดหมายอวยพรวันเกิดที่สุดหวานแสดงความแนบแน่นและตัวเองได้ตอบกลับไปแบบเดียวกันฮะซึ่งก็แปลกเหมือนกันฮะวันเกิดของเขาก็ไม่พอใจนะฮะ ในขณะที่นายกรัฐมนตรีลิสทรัสนะครับอยู่ไม่ไหวฮะประกาศลาออกไปแล้วนะตั้งแต่วันแล้ววันก่อนแล้วกลายเป็นผู้นำอังกฤษที่ดำรงตำแหน่งสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์นายกรัฐมนตรีลิสทรัสนะครับแห่งสหราชอาณาจักรออกมาแถลง นะครับว่าเธอลาออกจากตำแหน่งหลังจากที่บริหารประเทศได้เพียงหกสัปดาห์ และสนอง และเสนอนโยบายเศรษฐกิจที่เน้นลดภาษีนะครับซึ่งไม่รับความไว้วางใจจากพวกนักลงทุนอีกทั้งสร้างความโกรธเกรี้ยว ให้แก่เหล่าสมาชิกพรรคคอนเซอร์เวทีฟของเธอด้วยขณะที่ออกมาพูด ที่ด้านนอกทำเนียบนายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักรบ้านเลขที่สิบถนนดาวนิ่ง ในใจกลางกรุงลอนดอนทรัสยอมรับว่าเธอได้สูญเสียความศรัทธาของพรรคคอนเซอร์เวทีฟที่มีต่อตัวเธอและบอกว่าเธอจะก้าวลงจากตำแหน่งในสัปดาห์หน้าซึ่งจะทำให้เธอกลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่ง ในระยะเวลาที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ของอังกฤษนะครับเดี๋ยวมาว่ากันเรื่องนี้ฮะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังมากกว่านั้นในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินก็มีการสั่งทุกหน่วยงานของรัฐหนุน สงครามยูเครนขณะที่เคียฟอ่วมฮะเรียกร้องลด ใช้ไฟทั่วประเทศ ยูเครนสั่งลดไฟฟ้าทั่วประเทศหลังถูกรัสเซียประเคนทั้งขีปนาวุธโดรนถล่มนะครับโครงสร้างพื้นฐานประเภทนี้อย่างหนักขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินฮะประกาศกฎอัยการศึกในสี่แคว้นที่เพิ่งเข้าผนวกสั่ง หน่วยงานทั้งหมดของรัฐบาลให้การสนับสนุนสงครามในยูเครนอย่างเต็มที่ขณะเดียวกันแดนหมีขาวก็เริ่มทำการอพยพพลเรือนจาก คอซอนเคียซอนนะครับที่คาดว่า กองทัพของเคียฟกำลังเปิดฉาก ชิงคืนเนี่ยอย่างดุเดือดเลยทีเดียวนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะเป็น เรื่องของผู้บัญชาการทหารเรือนะครับของสหรัฐอเมริกาเอาด้วยนะครับร่วมขบวน ปั่นข่าวจีนอาจจะบุกโจมตีไต้หวันภายในปีนี้ขณะที่กลุ่มล็อบบี้เผยวอชิงตันมีแผน รวมไทเปผลิตอาวุธนะครับผู้บัญชาการทหารเรือของสหรัฐอเมริกันนะครับกองกำลังสหรัฐ ต้องเตรียมพร้อมรับมือแนวโน้มการรุกรานไต้หวันอย่าง รวดเร็วที่สุดในปีนี้ขณะที่อีกด้านหนึ่งกลุ่มล็อบบี้เพื่อไต้หวันนะฮะเปิดเผยว่าสหรัฐกำลังพิจารณาแผนการร่วมผลิตอาวุธกับไทเป เพื่อเร่งจัดการการส่งอาวุธเสริมสมรรถนะในไต้หวันด้วย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะสภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันทรงตัวฮะทองคำก็ปรากฏว่าฟื้นขึ้นมาเล็กน้อย หุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบกังวลเฟดเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ย ราคาน้ำมันท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวนนะครับจากความกังวลอุปทานพลังงานลดลงส่วนวอลล์สตรีทปิดลบ ข้อมูลการจ้างและความเห็นของทางเจ้าหน้าที่เฟดที่ก่อความกังวลเกี่ยวกับการปรับอัตราดอกเบี้ย แม้มันจะผลักดันเศรษฐกิจที่ดูสู่ดิ่งสู่ภาวะถดถอยขณะที่ทองคำฟื้นตัวฮะ ซึ่งตอนนี้ถ้าเฟดปรับอัตราดอกเบี้ยนั่นหมายความว่าสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากำลังแย่ลงฮะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก่อนหน้านี้ทำมาสามรอบแล้ว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเรื่องน้ำมันตอนนี้ยังทรงตัวอยู่เพราะว่า เอากลุ่ม โอเปก พลัส จะมีการขึ้นราคาน้ำมันตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปฮะเพราะว่ามีการลดการผลิตถึงสองล้านบาร์เรลต่อวันในขณะที่พายุใหญ่กำลังจะมาสื่อวิเคราะห์ว่ายูเครนเชื่อรัสเซีย เตรียมเปิดฉากรอบใหม่จากเบลารุส เคียฟเชื่อว่าถ้อยแถลงที่เป็น ปรปักษ์หนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆของเบลารุสและรัสเซียรวมถึงการประจำการของทหารรวมสองชาติเป็นการส่งสัญญาณว่าภัยคุกคามเปิดฉากโจมตีรอบใหม่ของมอสโกจากเบลารุสซึ่งตั้งอยู่ทางเหนือของยูเครนใกล้เข้ามาถึงแล้ว นะครับในขณะที่เอเชียตอนนี้ก็งานเข้าด้วยนะฮะรัสเซียแฉ อาวุธล้ำสมัยที่ตะวันตกมอบให้กับยูเครนไหลเข้าสู่ตลาดมืด รัสเซียเปิดเผยว่าเสบียงอาวุธล้ำสมัยที่ตะวันตกมอบให้กับยูเครนกำลังหลุดเข้าสู่ตลาดมืดและจากนั้นจะตกอยู่ในมือผู้ก่อการร้ายพวกหัวรุนแรงและองค์กรอาชญากรรมทั้งหลายในตะวันออกกลางในแอฟริกากลาง และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นับตั้งแต่รัสเซียเปิดฉากทำสงครามกับยูเครนตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ซึ่งถือว่าเป็นการรุกรานในในยุโรปเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับบรรดามหาอำนาจตะวันตกได้ส่งมอบอาวุธต่างๆให้กับยูเครนในความพยายามช่วยกองกำลังเคียฟสู้รบกับทหารของมอสโก นะครับโฆษกของรัสเซียระบุว่าสมาชิกนาโต้ส่งระบบจรวดและปืนใหญ่ แก่ยูเครนอย่างน้อยเจ็ดร้อยกระบอกระบบขีปนาวุธนะครับ แปดหมื่น ลูกและกระสุนปืนใหญ่ แปดแสน ลูก นะครับและกระสุนปืนอีกเก้าสิบล้านนัดบางส่วนตกไปอยู่ในมือของผู้ก่อการร้ายเป็นที่เรียบร้อย ในขณะที่สหรัฐอเมริกาจ้องเล่นงานเตหะรานนะฮะแฉ มีทหารอิหร่านในไครเมียช่วยรัสเซียใช้โดรนถล่มยูเครน ทำเนียบขาวนะครับอ้างว่ามีบุคลากรทางอิหร่านอยู่ในพื้นที่ไครเมียกำลังช่วยรัสเซียนะครับใช้โดรนเตหะรานเล็งเป้าหมายต่างๆในยูเครน ด้วยเหตุผลนี้ความพยายามของสหรัฐอเมริกาในการเจรจาเพื่อคืนสู่ข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านนะครับจึงยุติไว้เป็นการชั่วคราวฮะก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาก็มีการเจรจากับอิหร่าน นะครับให้เพิ่มกำลังการผลิตเพื่อให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงแต่อิหร่านปฏิเสธนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ข้อตกลงดังกล่าวก็พยายามที่จะแลกกับการที่เลิกคว่ำบาตรอิหร่าน พออิหร่านมีการส่ง โดรนนะไร้คนขับเข้าไปช่วยเหลือรัสเซียนะครับสหรัฐอเมริกาก็จะหาเหตุในการคว่ำบาตรเล่นงานอิหร่านอีกซึ่งที่ผ่านมาก็คว่ำแล้วคว่ำอีกจนไม่รู้จะคว่ำอะไรแล้ว ในขณะที่เดือดร้อนแน่ฮะแฉลีออนมัสมีแผนปลดพนักงาน Twitter เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ลีออนมัสมีแผน นะจัดการกับพนักงานของตนเองเกือบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราวทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย คนหลังจากเขาเปิดข้อตกลงมูลค่า สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับกิจการแพลตฟอร์มสื่อออนไลน์แห่งนี้ ตามรายงานของ Washington Post นะครับโดยอ้างอิงคำสัมภาษณ์และเอกสารที่หลุดออกมา Washington Post รายงานว่ามหาเศรษฐีรายนี้บอกว่านักลงทุนในข้อตกลงของเขาซื้อ Twitter เขาจะมีความตั้งใจปลดพนักงานราวประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย คน เหลือเพียงประมาณ สองพัน คนเท่านั้นตามรายงานข่าวของ Washington Post ระบุว่าคาดหมายว่าการปรับลดพนักงานจะเกิดขึ้นมาอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าไม่สำคัญว่าใครจะเป็นเจ้าของบริษัทแห่งนี้ Twitter อยู่สถานการณ์ที่กำลังแย่ลงในขณะที่ สื่อโดนเทฮะยูเครนช็อกรีพับลิกันแบะ ถ้าจำกัดการช่วยเหลือ นะฮะ ชนะเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐอเมริกา เจ้าที่ยูเครนถึงกับช็อกหลังจากรีพับลิกันของสหรัฐอเมริกาบ่งชี้ว่าการช่วยเหลือใดๆในอนาคตที่มอบแก่ยูเครนอาจจะเป็นไปอย่างจำกัดหากว่า นะครับพรรคคว้าชัยชนะในสภาล่างในศึกเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐอเมริกาในเดือนพฤศจิกายน เรียกร้องขอให้ทั้งสองพรรคเดินหน้าในการสนับสนุนยูเครนต่อไปฮะสุดท้ายก็โดนลอยแพยูเครนเป็นเพียงเครื่องมือในการขายอาวุธเท่านั้น อีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะเด็กหญิงจีนวัย สิบสี่ ดับนะครับคาศูนย์กักโควิด สิบเก้า เหอหนานนะฮะคลิปโผล่เด็กชักรุนแรงคาเตียงไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลือ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าครอบครัวกลัวจริงๆนะครับเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีร้องขอความเป็นธรรมหลังจากเด็กหญิงเสียชีวิต ถูกนำตัวไปยังศูนย์กักโรคโควิด สิบเก้า ในมณฑลเหอหนานครอบครัวอ้างการช่วยเหลือทางการแพทย์แต่ไม่รับการตอบสนองหลังพบคลิปวิดีโอเด็กชักอย่างรุนแรงบนเตียง บี บี ซี ของอังกฤษโจมตีนะฮะกรณีดังกล่าวว่าเด็กหญิงจีนวัย สิบสี่ ปีกลัวจริงๆมีไข้สูงติดต่อกันสองวันหลังจากถูกนำตัวไปยังศูนย์กักโรคโควิด สิบเก้า เมืองรูโจวมณฑลเหอหนานคลิปวิดีโอแสดงให้เห็นเด็กหญิงกำลังชักกระตุกอย่างแรงบนเตียงนะครับสร้างความไม่พอใจบนโลกอินเทอร์เน็ตท่ามกลางมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า แบบเข้มงวด และเชิญกันวิเคราะห์สถานการณ์ที่น่าสนใจตอนนี้เราคงเห็นว่ายูเครนกำลังถูกลอยแพสหรัฐอเมริกาประเทศที่มีการยุยง นะครับให้ยูเครนเข้าทำสงครามตอนนี้ปรากฏว่าสถานการณ์กลับตาลปัตรฮะท่าทีของยูเครน จะแพ้แน่นอนนะครับที่สำคัญกว่านั้นนะครับยูเครนก็ยอมรับนะครับสิ่งที่ผมเรียนไว้กับหุ้นส่วนก่อนหน้านี้ว่าจะเกิดสงครามใหญ่ รัสเซียจัดหนักจัดใหญ่แน่นอนมีการอพยพประชาชนเตรียมพร้อมนะครับที่จะทำสงครามใหญ่มีการระดมทหารถึง สามแสน นาย นะครับ เพิ่มเติมจากกำลังที่มีอยู่เดิมขณะเดียวกันก็มีการใช้โดรนของอิหร่านเข้าทำการโจมตีสถานการณ์โจมตีกันในยูเครนบอกได้เลยฮะ ทุกฝ่ายทราบกันดีว่ายูเครนไม่มีทางชนะแต่ประเทศที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือสหรัฐอเมริกา คือได้ขายอาวุธให้กับยูเครนและประเทศรอบๆยูเครนที่ อยู่ฝั่ง democracy หรือฝั่งของประชาธิปไตยหรือฝั่งของสหรัฐอเมริกาแต่ประเด็นที่น่าสนใจการลาออกของนายกรัฐมนตรีอังกฤษเกิดอะไรขึ้นและทำไมมีการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีของไทยต้องลาออกด้วยเช่นกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศไทย แกนนำกลุ่มพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นฝ่ายค้านนะกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองก็เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์นั้นลาออก นะครับซึ่งเศรษฐาทั้งพีวีระก็เรียกร้องให้ลาออกดูตัวอย่าง นะอังกฤษ นะที่ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยของเขาเนี่ย แสดงสปิริตในการลาออกผมเรียนหุ้นส่วนนะการที่นายกรัฐมนตรีอังกฤษ นะครับที่ลิทรัสเนี่ย ที่เขามาดำรงตำแหน่งได้เพียง สี่สิบห้า วันและประกาศลาออกลิทรัสทำอะไรผิดก่อนนะลิทรัสเนี่ยเขามีการลดภาษีให้กับคนรวย ในสภาวะเศรษฐกิจ ในประเทศกำลังตกต่ำอัตราเงินเฟ้อของอังกฤษสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปี ราคาน้ำมัน ราคาแก๊สและราคาไฟฟ้ากำลังพุ่งสูงขึ้น พอพุ่งสูงขึ้นสิ่งที่ตามมาคืออะไร นะฮะเธอกลับลดภาษีให้กับคนรวย ประธานาธิบดีโจไบเดนก็ได้ส่งสัญญาณเตือนแรงๆว่าการตัดสินใจของเธอนั้นผิด ไม่กี่วัน เธอก็ออกคำสั่งปลด นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สิ่งที่ตามมานะครับคนในพรรคของเธอ Conservative เนี่ย นะฮะพยายามเรียกร้องให้เธอรับผิดชอบแต่เธอยังเฉยสิ่งที่ตามมาคืออะไรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประกาศลาออก และกำลังมีรัฐมนตรีคนอื่นๆจะประกาศลาออกเช่นกันเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าว เคยเกิดขึ้นกับบอริสจอห์นสันอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นเพื่อนของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย เรียนออกฟอร์ดด้วยกันเนี่ยก็ปรากฏว่าโดนลักษณะเดียวกันนะบอยคอตคว่ำบาตรลาออก จนเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีตอนนี้ก็จะมีการเรียกบอริสจอห์นสันกลับมานะครับเพื่อ ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อขณะที่บอริสจอห์นสันกำลังเดินทางไปต่างประเทศเพื่อทำการพักผ่อนเรียกบอริสจอห์นสันกลับมา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงระหว่างอะไรนะครับช่วงระหว่างเปลี่ยนแปลงพระมหากษัตริย์หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงพระมหากษัตริย์หลังจากพระนางอลิซาเบธที่สอง ได้ทรงสวรรคต นะครับ พระกษัตริย์ชาลนะครับได้ทรงขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประมุขของรัฐ เกมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตอนนี้ไปเรียกเรียกบอริสจอห์นสันกลับมา นะครับถ้ามาเปรียบเทียบกับประเทศไทยสถานการณ์เหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน นะครับสถานการณ์ของประเทศไทยต่างกันกับอังกฤษราวฟ้ากับดิน นะครับถามว่าอังกฤษเป็นเสรีประชาธิปไตยไหมนะมีประธานาธิบดีเป็นประมุขไหมอังกฤษก็ไม่ได้มีประธานาธิบดีเป็นประมุขมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับเป็นเสรีประชาธิปไตยไหมอังกฤษก็ไม่ได้เป็นเสรีประชาธิปไตยเป็นระบอบประชาธิปไตย หลักคิดของประเทศไทยมีหลักคิดการปกครองในรูปแบบของ อังกฤษเป็นสำคัญใกล้เคียงแต่ก็ไม่เหมือน ไทยก็เป็นไทย นะครับส่วนผู้ที่มาเรียกร้องโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะก็บอกเนี่ยดูอังกฤษเป็นตัวอย่างอังกฤษนายกรัฐมนตรีอังกฤษมันโดนบีบให้ลาออกก็ไว้ง่ายเขาลาออกที่นี่ทิ้งโดนบีบให้ลาออกเจ้าตัวจึงจำเป็นต้องลาออกและเป็นนายกรัฐมนตรี ที่มีอายุสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ก่อนหน้านั้นมีการหาเสียงของเธอบอกว่าถ้าเธอจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยเธอจะใช้มาตรการเด็ดขาดในการแก้ไขปัญหา นะจะดำเนินการ เรื่องของยูเครนจะใช้กำลังในการแก้ไขปัญหาในยูเครนแต่จนถึงขณะนี้ไม่มีการแก้ไขปัญหา ทำไมเหตุการณ์ในยูเครนเกี่ยวข้องอังกฤษด้วย อังกฤษเป็นแกนนำกลุ่มองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ร่วมกับสหรัฐอเมริกาเป็นหัวหอกต้นๆนะควบคู่กับฝรั่งเศสเยอรมนีซึ่งตอนนี้แต่ละประเทศหลังจากที่มีการเล่นงานรัสเซียจนถึงขณะนี้ถูกมาตรการคว่ำบาตร ทางเศรษฐกิจย้อนคืนทำให้อังกฤษอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนะครับไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ซึ่งคนโดยส่วนใหญ่ในประเทศอังกฤษเรียกร้องให้มีการยุบสภาและจัดให้มีการเลือกตั้งแต่ พรรคคอนเซอร์เวทีฟของเธอไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งก็คัดสรรคนในพรรคขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนี่คือเรื่องจริงความแตกต่างระหว่างอังกฤษกับไทยในสถานการณ์ปัจจุบัน นะฮะส่วนกลุ่มที่เรียกร้องก็ต้องการให้คนของตัวเองพวกของตัวเองเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีแค่นั้นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมาย ที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตล อดไป